สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำการวางตำแหน่ง Ingate เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกเครื่องมือที่น่าสนใจนะครับ ก็คือคำสั่งชื่อ Smart Runner ซึ่งคำสั่ง Smart Runner ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง Sprue Wood ไป Runner แล้วก็ไปที่ตัว Ingate ให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเลือกคำสั่งตัว Smart Runner เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือก จำนวนนะครับของตัว Runner ที่ต้องการ Grouping นะครับ จากนั้นก็ Grouping R1 R2 นะครับ แล้วก็ R3 กับ R1 นะครับ แล้วก็ทำการรวมตัวสุดท้ายออกมานะครับ เมื่อทำการ Grouping ออกมาเสร็จเรียบร้อย เราสามารถที่จะปรับนะครับในส่วนของระดับความสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับความ ใกล้ไกลนะครับของตัว Runner นะครับ ก็สามารถที่จะทำการปรับแต่งค่าได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดนะครับในโหมดของ 3D ดูได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมองเห็นในรูปแบบของตัวการเชื่อมต่อ Runner ไปที่ตัว Ingate ในรูปแบบของ 3D เลยนะครับ แล้วก็ ทางด้านขวามือก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็ มีอยู่ 3 Runner ด้วยกันก็ทำการ Grouping นะครับตัว R7 กับ R8 ก่อนนะครับ จากนั้นก็รวม ตัวสุดท้ายเข้ามานะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ ก็เมื่อทำการสร้างออกมาเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถที่จะ เปิดนะครับในส่วนของโหมด 3D ขึ้นมาได้นะครับ เพื่อจะทำการ ดูนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จากนั้นก็ทำการกด add เข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะ สร้างนะครับในส่วนของตัว Runner นะครับไปที่ตัว Ingate ได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า Smart Runner นะครับ ก็เมื่อออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะนำตัว 3D Model ตัวนี้ไปทำการ Run Simulation ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรายังสามารถที่จะมาปรับแต่งค่าต่างๆนะครับ ในส่วนของ การแก้ไข พวกตัว รูปร่างนะครับ ตัว Gating System นะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับแต่งค่าในภายหลังได้นะครับ ซึ่ง ฟังก์ชันนี้มีอยู่ในโปรแกรม CAD Designer นะครับ ที่จะช่วยให้ ในเรื่องของการทำ Simulation พร้อมกับการออกแบบ Gating System ทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการสร้างตัว Gating System นะครับ แล้วก็ Quick Cast สุดท้ายก็คือมาสร้างตัว Smart Runner นะครับ สุดท้ายนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับว่า อย่างที่เห็นว่าข้างบนเนี่ยเป็น Quick Cast นะครับ ซึ่งใช้เวลาในการ simulate เนี่ยระดับวินาทีนะครับ ส่วนตัวด้านล่างคือเป็นรูปแบบของการ run simulation นะครับ ในรูปแบบการคำนวณแบบปกติ ซึ่งจะเห็นว่ารูปร่างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เพราะนั้นเราสามารถที่จะ check พวก flow pattern ได้จากการใช้ฟังก์ชันของ Quick Cast นะครับ ที่มีอยู่ใน Cast Designer เพื่อช่วยให้ย่นร่นระยะเวลาในการคำนวณลงมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับ หากต้องการดู Presentation นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้กับทางทีมงาน 4D นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ